เนี่ยธรรมดาจะไปแข่งวัดหลวงพ่อนะ ทีนี้ว่าเรือมันเพิ่งเสร็จมันไปลงไม่ได้
ครับ
เขาส่งรายชื่อไปก่อนไม่เอาไป
นี่เรือได้มาหลายนานแล้วไม่ใช่เหรอครับกันเนี่ย
เพิ่งจะทำเสร็จไปสัก มันต้องมีมันต้องแบบ เบรกถอยลงถอยหลังอะไรได้ท้ายมัน โอ้โหสิบกิโลนี่มันเท่าไหร่เนี่ยห้าลิตรเต็มเหลือด้วยไม่หมดหรอก แล้วมาตอนหลังมันใช้โคโบต้า โคโบต้า
เครื่องยนต์บิ๊กนี่ดีเบนซินใช่ไหมครับ
เบนซิน เบนซินล้วนเลยใช้น้ำมันก้นอ่างไอ้ตัวนี้ก็เบนซินเนี่ยที่ที่เอามาให้เนี่ย
อ๋อครับ
ยืมพวกมา แล้วยังเขายังไม่ได้ใช้ไอ้เรือเนี่ยเขาใช้ระพีบ่อกุ้งกระดูดท่อ เพราะเรามาทำหูชงหูเช่าวิ่งหามาเนี่ยวานวิ่งหาทั้งวัน
ครับ
เราพอหาได้พวกพวกเรามี